อาเซียนละวาดบาทเบื้องพระผู้ทรงบุญ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ปวงข้าพระพุทธเจ้า วงโปงลางพิณแคนวิทย์ ขอน้อมถวายพระพรชัยมงคล ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ โอ้ยละน้อ ละบุญเอ๋ยละบุญพระพงไทย บุญประชาชาวไทย พระสงฆ์ได้นอสนมอง ได้มหาพระบรม
แดดเด้อ อดเอาเด้อสุดท้ายแล้ว
ทรงเป็นองค์วชิรเจ้า
คล่องคอไว้เลยนะครับ ถ้านั่นก็คล่องคอเลยนะครับ
ของเฮาได้
เปิดอันมดนี่ก็ได้ครับ ไม่
แม่นเบิ่งเยียง ทุกวันแลง โอ้ยน้อโอ้ยน้อโอ้ยละนา เอาเด้ ในตอนนี้สีสวัยแจกแจงคำนำส่งประสงค์บุญเหนือฟ้าสถิตลามิ่งเมือง องค์เอกเมืองผาเดืองเสือไกลทศธรรมน้ำไทยแพ้ไปปกเล่าสาธุเด้อพระสงฆ์นิกรเผ่าเนาเมืองสโลงบรมโพธิ์เขตกวงไว้ปวงพายุเย็น
อันนี้ การจะมานั่งตรงนี้นะผมจะได้ แบบ ถ้าคุณอามานั่งนี่ผมมิดเลยนะครับ
เห็นทุกลายมาลายสิ่งวันนี้ยอพระองค์ทรงมีพระบารมียังไว้
รอเลย
พระวันพระไทยใส่เสียงลำเมืองเราองค์สมเด็จพระพุทธเจ้าของเราได้สะดุดี
ไม่เป็นไรพี่ไหวอยู่ อย่างมากก็แค่ดำ โอ้โห ลายเซ็นบ้านแท่นจริงๆไดนามิกเนี่ย แม่นค่ะ ไอ้ลายเซ็นบ้านแท่นเลยค่ะเฮ็ดไดนามิกเนี่ย แล้วก็สเต็ปเนี่ย
สีเปรมสุขเกษมเสริมสา สีเปรมสุขเกษมเสริมสาของพระไทยด้วยราชอาเซียนรามาดินี เจริญสุขเจริญยศปรากฏสีเทิดองค์พระจักรีป่าละอองธุลีไทย
ชัดเจน
ไกล เด็ดไป โทหลังลิ้นบ่สิ้นแรงยังเดินบำบัดทุกข์บำรุงสุขพาเชิญด้วยสุขนาดำเนินตามรอยพระผู้มีสีสีนอประจอมไทยไตฟ้า สีสีนอประจอมไทยไตฟ้าละอองธุลีไพฟ้าประชาได้ส่งเสริมศิลปะเริ่มประเสริมทรงของการเหนืออีสานกลางไทยเสด็จไปในพื้นดำริปืนวัฒนธรรมล้ำค่าควรรักษาสืบไปมูลมั่งให้แผ่นดิน ทุกอย่าสิ้นหาไทยห่วงปวงประชาดังมานาทีไหลพระวังใหญ่ไพรฟ้า โอ้ยนอคุณนอคุณบุญคุณล้นมาชนน้อยใหญ่บุญบาลาไทยมาไทยยอยิงสู่พระสิงมิ่งหล่นมงคลบ้านผ่านเมืองพอได้เพิ่มพระคุณแห่งไตรสามเทิงสยามเทว่าให้ซอยมานำออกไว้สองก่อนถ้าขอวันพาขึ้นทรงสองพระก่อนแก้วเฉลียวพรมนทรงให้ดำรงอยู่
ง่ายบ่
มันแดดพี่
สาบนางแควนแก่นนานให้สุขสำราญบ้านเมืองร่มเย็น
ฮะ
ให้สมเป็นนรงโพใส่ทองให้เรืองรองผู้กำนำเกล้าเผ่าไทย
กระเป๋าไว้นี่ใช่ไหมนี่ มันพิงไหม
พอเทพไทยส่วนใหญ่ในสวรรค์ให้บรรพอสุข
ไม่เป็นไรไว้นี่ได้ ถือเก้าอี้ไปให้หน่อย
เจริญยิ่ง ให้ พระองค์ เจริญยิ่ง เจริญยิ่ง
รับน้ำเปล่าไหมคะน้ำเปล่า
22ของเขาโบราณเขาเท่าแก่ พ่อแม่เก็บดอกไม้บูชาไหว้นอบพระธรรม องค์พระแทนเป็นแก่นธรรมส่วนรวมแห่งศรัทธา ได้ถวายมาลา น้อมบูชาคุณเจ้า เดือนสีคอยโอลมบอยพัดลีเดือนหามีดอกไม้ผู้หลายต้นเบ่งบานดอกกิ่งการสรรพสิ่งงามตาดอกจำปามันปีต่างกันพวงบัว หอมกินกัวสะเลตียามคำดอกจำปาเลอลำลำดวนพอมาลำตา พึกษาไม่หลายงาสาขาน้อมนมาบูชาดวงพระคำจอมลา นารีนะสวยที่ใบหน้าดอกกุศลโสภาสวยกว่าใครใคร ดอกคูณเหลืองอลามสดใสดอกพยอมกวนใจชวนให้ชื่นชม สมมาตรแม่ตกแต่งดาดีประเพณีสืบมาแต่โบราณเขา พากันเต้าจัดงานยิ่งใหญ่แห่เอาต้นดอกไม้มาไหว้บูชา สังกะเจ้าพระแท่นบัลลังก์งานเสพสังดนตรีแอวระบำนำฟอ
ขออนุญาตค่ะ
มาลาดวงดอกไม้ตกแต่งไว้ในบูชา ด้วยจิตอาศรัทธาเฮ มาลาต้นดอกไม้แห่มาลาต้นดอกไม้ พวงพาน้อมถวายต้นดอกไม้ในเดือนห้า เป็นพุทธบูชาเสือห้อยตา มาห้อยผู้เสือห้อยตา มาห้อยผู้ บูชาองค์พระแท่นผูกทั่วแน่นเลืองเลือกไหล เอ็ดแปนต้นดอกไม้ยอขึ้นไหว สาธุการยอขึ้นไหว สาธุ กา เอาล่ะพี่น้องบ้านแทนเฮา เก็บดอกไม้บูชามาแทนแล้ว ยังเมื่อแรกอย่าลืมมาเบิ่งหมอลำเพิ่นน้ำกันเด้อ
พี่น้องเอ๋ยหมอลำดีกำลังเริ่มเรื่องความหูเติมขึ้นไหม ในเมืองไทยที่ราชไทยอีสานเข้าแต่เกาหลัง ขอเชิญรับชมรับฟังหมอลำเพลินในท้องเรื่องแก้วนามาได้แล้วครับ
ละพอ แต่เปิดผ้ากลาง แจ้งสว่างแสงก็บอก ให้เวียนมามองเมืองอีนางแน่ได้ เบิ่งอีนาง แน่เด้อ อาย จากเก้าสีเฉลียวไหลนางลามามิงสนุกเดินเล่นริมสนามบ้านมัมพนาง ว้าวกับเมียวอนขามไม่ใหญ่ ลำใด เปียวมาตกเฮือนนางดวันเฮือนน้องนางสา อีนางลาทมนิ่งกันเลี้ยวเห็นยังว้าว เปียวมาตกใส่พื้นโอ้ยเฮือนนอง แม่นบ่นาเอ้ย ฮะเอ้ยฮะโอ้ย ละนา เอ๊ นี่มันบ่าวผู้ใดมาตกอยู่เฮือนแก้ว นี่จดหมายน้อยเขียนไว้นำว่าของพระปิ่นทองนี่ว่า เรื่องอย่างสิคืน
อีนาง อีนาง นี่นะว่าของไอ้พระปิ่นทองได้นี่ ไอ้ขอคืนสละ
เรื่องอย่างสิคืนไปยังไงก็เอาโต๊ะพองมาแลกทีหลัง
ห่วย มันมาจากไหนตัวเฮาวะเสนะเอาจังใดดีวะ
ตั๋วเลยพระองค์ ตั๋วเลย
จังสั่นไอ้ตกลง ในมือ16ค่ำเดือน18ไอ้สิมาหับแก้วไปอยู่นำกันเนาะ
มือ16ค่ำเดือน18มันไม่ยังติพระองค์
บ่มีปีนี้กับทาปีหน้า บ่มีปีหน้ากับทาปีต่อไป ฮอดมือ16ค่ำเดือน18ยามใดไอ้สิกลับมาหับแก้วไปอยู่นำกันเนาะ
อีหลีติพระองค์
อีหลี
พระองค์ว่าอีหลีติ
เว้าอีหลี
อย่าตัวแก้วเด้อ
บ่ตัว ละว่าโอ้น้องละนางเอ๋ย ละนางเอ๋ย ละขอจังใดก็บ่ได้สิแลเปลี่ยนเอาโตคน ขันยอมเป็นผัวนางจังสิคืนโอยบาเท้า ลมกะมาพันเจ้าพระปิ่นทองอยากได้ วาว หัวใจปวดเจ้าเจ้าพ่ออยากได้ดอกวาวคือ ฟังคำเบาอีหาทื่นอีหาทื่น เลยปัดออกดอกลำคาญ แม่ตาบ้านเลืองเลือง พี่สิมาดอกขอน้อง แก้วไอ้ขอวาวขึ้นก่อนซะ
พระองค์อย่าลืมสัญญาที่ให้กันกับแก้วไว้เด้อ
จ้า
โอ้ยเด้อไทยสาวนางแก้วก็ดีใจหงสาวนางแก้วก็ดีใจหงไม่ที่อ่อนทุ่งทุ่งเอาสอนที่ซ้อนดวงดอกสั้นละ บานเตือนในใจเห็นพี่ชายมาถึงหอดชายข้าน้องมาถึงห้องละตื่นสั้นในบ่าวมาถึงห้องละตื่นสั้นในบ่าวดังที่ใจเจ้าเจ้าเห็นหน้าผู้แพงน้อยน้องแนงหลังหลังความยังหาพอพี่น้องละชาว่าเสียวนังสอดเสียวนังสอด สมควรแล้วนะ สมควรแล้วนะที่พร้อมลาญาติพี่น้องมีการขัดข้องงานอื่นก็ยังมีจะได้ดีไปกันแสงตะวันนั้นส่องฟ้าอย่าได้มีไกลหน้าก็จงได้ช่วยอำนวยพรขอจงได้ช่วยอำนวยพร ก่อนจากจร ก่อนจะได้จากจรไปขอวิงวอนให้อยู่สุขี จงอยู่ด้วยกันดีๆจงอยู่ด้วยกันดีๆขอให้โชคดีและมีความสุขอย่าให้ความทุกข์เข้ามากำกายขอให้ความทุกข์เข้ามากำกา ขันไก่กันแล้วขันไก่สละนกกันแล้วเฮือแจวไก่ออกจากฟังน้องสมังมันที่ไก่จากต้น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 คงไปแต่กินหอยนั่นละนา นานวลนาละนานาแฟนนาสิขออำลาไปแล้วสมพมวลกระบวนแล้ว บ่อยากไกลจากหน้าเวลาหากมาไหล บ่อยากไกลจากพี่น้องเวลานั้นหากลวงมา สำหรับมื้อนี้วงโปงลางพิณแคนแท่นวิทย์โรงเรียนบ้านแท่นวิทยา ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวยงามเลยทีเดียวนะครับในการจบนะครับมีคำขวัญของอำเภอนะครับมีพระคู่บ้านคู่เมือง ของอำเภอบ้านแท่นนะครับ เป็นที่หนักใจของคณะกรรมการทั้ง 12 ท่านนะครับ กรรมการก็